สำหรับใครนะที่อยากดู live stream สดของผมก็สามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่ Facebook EmiieRest Fanpage และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีผู้โดยสารช่อง EmiieRest Channel ทุกคนกันด้วยนะครับขอให้ทุกท่านรัดเข็มขัดนิรภัยและปิดสัญญาณโทรศัพท์ของท่านให้ดีเพราะเที่ยวบิน EmiieRest ในครั้งนี้กำลังจะเริ่มแล้ว ตึงตึงตึง เอาล่ะครับก็กราบสวัสดีคนดูและผู้ติดตามช่อง EmiieRest Channel ทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในการแข่งขันรอบ Final Fantasy ในเพจ EmiieRest ปี 2020 นะครับในรอบคัดเลือกผู้ชนะจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับและได้คว้าแชมป์อันดับหนึ่งในอาทิตย์นี้และรับของรางวัลเป็นเงินจำนวน 150 ล้านบาทครับผมทุกคนปรบมือปรบมือหน่อย ผู้เข้าร่วมแข่งขันของเราก็มี 36 ท่านนะครับ ในจังหวะนี้ก็ต้องดูให้ดีนะว่าใครจะได้แชมป์เอาละครับทุกคนใครเชียร์ใครคอมเมนต์มาได้นะครับส่งแรงเชียร์แรงใจมาได้นะครับในคอมเมนต์ของเรานี้สวัสดีคนดู 2,500,000 คนด้วยนะครับ มาดู เครื่องบินเริ่มที่มองอะไรวะ มองโกนะครับตัดผ่านพาราไดซ์แล้วก็บูตแคมป์นะครับไปจบที่ แทมบังนะครับ เอาละฮะตอนนี้เครื่องบินก็ได้ ปล่อยผู้เล่นแต่ละท่านลงสู่ สมรภูมิการเล่นเรียบร้อยแล้วครับ และซีดากตอนนี้ ซี ดากนะครับตอนนี้ก็ถึงพื้นเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ลงอยู่บนหลังคาครับซีดากเพื่อสโคปดูว่าเอ้ยมีศัตรูลงตรงที่เราอยู่หรือเปล่านะฮะค่อนข้างที่จะรอบคอบพอสมควรนะครับสำหรับซี่ดากเรา มาดูน้องวาวากันบ้างฮะตอนนี้ฟาร์มเพลินฟาร์มฟรีฟาร์มสบายใจไม่มีใครลงมาใกล้ๆเลยครับสำหรับในโซนนี้นะ แม่ถือว่าเลือกโซนการฟาร์มได้ดีจริงๆครับสำหรับน้องวาวา เอาละครับและดูในส่วนของทางด้าน ฮาตินกันบ้างครับแล้วมีการปากันเกิดขึ้นครับในจังหวะนี้โบวี่ไล่หวดกับ บีม 417 ครับและในจังหวะนี้จะหลบได้หรือเปล่าฮะและมีเบียร์ XXG เข้ามาแจมฮะและจังหวะนี้หวดกันแล้วครับ โอ้โหเลือดลดไปครึ่งข้อนะครับในจังหวะนี้ แล้วโบวี่ครับซัดกับเบียร์ XXOG อยู่ฮะและโดนเลือด ลดลงไปข้อหนึ่งครับ โอ้โห อุ้ย แล้วก็มีหวดกันครับ เอาละฮะตอนนี้ใส่กันอยู่ครับแล้วตรงเย่หวดกับแลมโบ้ฮะแลมโบ้ออกจากสนามไปครับ โอ้โหดูไม่ทันจริงๆฮะคู่นี้ก็เดือดกันอยู่ครับ3คนนี้กำลังนัวกันอยู่เลยฮะ แล้ววิ่งออกมาจากทางขวาครับ จะหลบพ้นหรือเปล่าฮะและมีทางเบียร์4 1 4 7 7ตามเข้ามาโบวี่ จีเราไม่รอช้านะครับยังไล่หวดโบวี่อยู่ในจังหวะนี้โบวี่ฉีกขวาออกไปและบิม1477ฉีกซ้ายออกไปฮะ สงครามนี้น่าจะจบกันก่อนนะครับเพราะว่าแต่ละคนนี่ ก็คงจะต้องถอยกันก่อนฮะแต่ก็ยังคงไล่กันอยู่นะครับแล้วโบวี่วนขวาอ้อมเข้ามาในโกดังครับแล้วมามัวหน้าฟันนานาฮะ มัวหน้าฟันนานา มัวหน้าอยู่ไหนครับ ตอนนี้ ต้องหามัวหน้าให้เจอนะครับแล้วเป็นที่อะไรกูหามัวหน้าไม่เจอ แล้วตรงนี้หวดแลมโบ้ออกไปด้วยอีโต้ อุ้ยแล้วโอ้โห น่าเสียดายครับโบวี่โดนบีมครับ1477ในจังหวะเมื่อกี้ครับหวดออกจากสนามไปฮะนี่ครับผมน่าจัดไป1คิวครับสำหรับ การหวด น้องนานาที่นาเกลือครับโอ้โห ลาก่อนนานาที่นาเกลือครับ แม่แจ้งว่าโดนกระทะเข้าหัวนะ สำหรับด็อกเตอร์สมิธกับธนาทิพย์เจอกันฮะ ยังไงครับจะหวดกันหรือเปล่าครับ และในจังหวะนี้จะหวดกันหรือเปล่าฮะและเจอแล้วครับดูเชิงฮะแล้วยังไงฮะ มีการวิ่งหนีครับแล้วมีการไล่เคลี้ยงครับ โยนไปฮะในจังหวะนี้ธนาทิพย์ไม่เลือกที่จะไม่โยนครับแหมน่าจะอาวุธมีแค่อันเดียวเท่านั้น อย่างเชิงกันไปอย่างเชิงกันมาจะหวดกันหรือเปล่าครับและมีการจ้องว่าจะเคลี้ยงกันไปฮะและยังไงครับแทนโยนไปฮะโอ้โหเข้าขาแต่ไม่เลือดไม่ลดฮะ damage ไม่ขึ้นครับจังหวะนี้และมีธนาทิพย์ไม่ยอมครับ เคลี้ยงคืนกลับยังไงฮะ แล้วไล่อยู่ครับ <laughs> โยนอาวุธหาอาวุธไม่เจอครับตกไปในกอหญ้าหาไม่เจอแล้วแทนเคลี้ยงฮะโอ้โหไม่โดน เอาครับธนาพิษ ที่พี่ที่ธนาครับกูจะเรียกว่าอะไรกูเรียกธนาแล้วกันและธนาครับง้างอย่างดีครับเคลี้ยงไปฮะ หลบครับโดยแทน เอาละครับแล้วยังไงฮะธนาง้างดีๆง้างดีๆแล้วจังหวะนี้ เคลี้ยงโอ้โหและแทนหลบได้ครับทุกคน แม่ให้ตายในช็อตนี้อุ้ยแล้วโดนหวดครับตอนนี้แทนเลื่อนลดไป1ข้อครับแล้วยังไงครับโดนหวดอีกทีไหมล่วงไหมแล้วหยิบเคลี้ยงครับตอนนี้เจ็บหนักคาดว่าเจ็บหนักธนาไม่รอช้าครับคว้ากระทะได้ไล่หวดไอ้แทนวิ่งหนีไอ้แทนวิ่งหนีแล้วยังไงครับวนหาอาวุธเองเจอแล้วแล้วยังไงครับสวนต่อไหมในจังหวะนี้ฟาดต่อไหมหวดต่อไหมและเลือดลดมาอีกข้อหนึ่งครับและในจังหวะนี้ธนาเอาไงจะไงแทนสวนไหมและในจังหวะนี้เข้าไปอีกหนึ่งข้อและแทนสวนกลับแทนสวนกลับแทนสวนกลับธนาลดไปอีกหนึ่งข้อแล้วโอ้โหธนาเอาแทนออกจากสนามไปครับ แม่สุดยอดจริงๆครับในจังหวะนี้ต้องยกให้ธนาเขาเลยนะครับคนเข้ามาเก็บ airdrop ครับอย่าให้กูรู้ว่ามึงเอาปืนนะ ห้ามเก็บปืนเด็ดขาดนะครับ คุณ ใบ เอาเองค่ะ ยิงดิยิงลงพื้น ยิงให้หมด แล้วในจังหวะนี้ก็คือตัวคนนี้ก็คือเป็นหน่วยเก็บกู้ปืนของเรานั่นเองครับ จะเป็นคนเก็บปืนแล้วยิงทิ้งครับ ทำลายเพื่อทำลายกระสุนนะไม่ให้ผู้เล่น เข้ามาลักไก่นะครับและเก็บอาวุธปืนไปยิงคู่ต่อสู้คนอื่น โอ้โหเป็นไงครับซัดไปหมดแม็กครับในจังหวะนี้คาดว่าน่าจะมีคนอยู่แถวๆนี้หลอนเสียงปืนกันนะครับคุณผู้ชม <laughs> ซัดต่อยครับในจังหวะนี้โอ้โห หมดยังทิ้งปืน ไป แล้วคนนี้ก็คือหน่วยเก็บกู้ อาวุธของเรานั่นเองครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าห้ามเก็บอาวุธปืนจาก flare gun เด็ดขาดนะครับ และในจังหวะนี้น้องโมอาน่ายิง flare gun ขึ้นมาครับ แล้วเก็บปืนขึ้นมา น้องโมอาน่า จะทิ้งปืนหรือเปล่าแล้วทิ้งปืนครับโอ้โห ขอบคุณน้องโมอาน่านะครับที่เคารพกติกาของเราแม่เป็นคนที่น่ารักจริงๆนะครับ อะไรนะครับแล้วยังไงครับโอ้โห มอส ตบมินเลออกไปฮะ ตัดภาพมาดูที่นี่ score kill ไปที่2 kill นะครับแล้ว หวดน้องมินเลออกไปครับ โอ้โห แล้วยังไงครับเสียดายไม่ยอมครับ ตามมาหวดน้องตามมาหวดมอสต่อครับในจังหวะนี้ซี่ดากยังไงครับซี่ดากใครจะซี่ใครกันแน่ครับแล้วในจังหวะนี้หวดเข้าไปครับทุบเข้าไปฮะ มีการตีครับแล้วซี่ดากฟาดไปซี่ดากเลือดลงไป1ข้อจากมอส958และซี่ดากโดนไปอีก1ทีครับยังไงครับถอยถอยครับถอยลอยครับไม่วิ่งมันลอยผีหลอกไอ้เหี้ยผีหลอกทุกคนผีหลอก ไอ้ซี่ดากมันลอยได้ แล้วมอสไม่ยอมครับเห็นว่าซี่ดากเลือดลดไปเยอะแล้วครับค่อนข้างที่จะได้เปรียบครับเลยไล่หัวซี่ดากยังไงครับซี่ดากจะหยุดไหมเราจะไล่ตามได้ไหมในจังหวะนี้ซี่ดากก็โดดหลบแล้วเขวี้ยงไปหลบได้ครับไม่โดนครับแล้วไล่ต่อยฮะในจังหวะนี้มอสไล่ต่อยมอสไล่ต่อยโดนไหมครับเหลือหนึ่งทีแล้วเอาเขียวกลับมาหวดแล้วเสียดายซี่ดากเสียดายทุยซี่ดากครับ แล้วซี่ดากออกจากสนามไปโดยมอสครับ958แม่ ช็อตนี้บอกได้เลยครับว่าโอ้โหมอส58นี้ skill play การเล่นอาวุธระยะประชิดนี่ต้องยกให้เขาจริงๆครับแล้วออโดวิ่งตามมาครับตามล่าหาผู้คนในจังหวะนี้จะเจอใครหรือเปล่าฮะ ในโซนนี้มีใครอยู่ใกล้ๆกันบ้างฮะแล้วยังไงครับมันรวมตัวกันฮะมันรวมตัวกันครับสองคนนี้แล้วยังไงครับมึงแน่จริงมึงก็ลงมาดิ มึงแน่จริงมึงก็ลงมาดิมึงอยู่บนรถกูตีมึงไม่ได้อะฮัลโหลมึงแน่จริงมึงก็ลงมาเอาเปล่ามา2-2อะจะไต่เดี่ยวหรือเปล่าไอ้เตวิทไอ้บอแหมมึงยังไงแล้วมันก็ไปด้วยกันครับสำหรับทีมนี้ทางเดียวกันไปด้วยกันประหยัดน้ำมันและบีบแตรใส่กันยังไงครับมึงจะลงมาหวดหรือเปล่าจะลงมาหวดหรือเปล่าแล้วขึ้นไปด้วยกันครับ แล้วมันขึ้นไปด้วยกันครับโอ้โห มันเอาแล้วครับไอ้พวกนี้ มันรวมแก๊งจะไปเล่นสงกรานต์ที่ไหนครับมันไปด้วยกันครับ โอ้ย ไอ้บอแบบมันก่อม็อบอีกแล้วครับทุกคนเราไปดูกันที่ ตำรวจของเราครับสายป่วนสายลับตามล่า airdrop ครับ หา airdrop ไม่เจอขวาครับนี่ airdrop ตกแล้วแล้วมาดูน้องวาวาจีกันบ้างครับน้องวาวาจีหวดอยู่กับใครแล้วในจังหวะนี้น้องวาวาจีโดนหวดเลือดลดไป1ข้อ โฟโตมิเอ้าแล้วโฟโตมิหวดน้องวาวาจีออกจากสนามไปครับโอ้โห โอ้โหครับเสียดายมากครับน้องวาวาจิอุตส่าห์ฟาร์มมาอย่างดี ดูส่วนนี้กันบ้างฮะสำหรับที่นี้มันก็ยังคงอยู่ด้วยกัน และเด็กวัดขับรถตามมาติดๆเฮ้ยอะไรวะข้างหน้าทำไมมันเยอะจังวะเวนจอดดิและมีการบีบแต่เรียกครับเด็กวัดมีการบีบแต่เรียกว่าจะขอไปด้วยแจ้งว่าไปไม่ได้นะครับนั่งได้แค่4ท่านเท่านั้นสำหรับรถกระบะคันนี้ โอ้โหมั่วซั่วไปหมดฮะ จีจีอยู่ในเมืองและชาร่าโดนไล่หวดครับในจังหวะนี้ บีม147เจอชาร่าชาร่ายอมไหมและชาร่าโดนไป1ทีแล้วมีเกลี้ยงบีม147 77เกลี้ยงใส่ชาร่าและชาร่าวิ่งรอบหินวิ่งรอบหิน แล้วชาร่าโดนอีกทียังไง กลับมาหวดชาร่ากลับมาหวดบีม147เลือดลดไป1ข้อและชาร่าก็ลดไป1ข้อเอ้าตำรวจกู โดนฆ่า โอ้โหแล้วน้องเอ็มหวดเด็กวัดออกไปครับและชิคเก้นเก็บ โฟโตมิออกไปครับ โอ้โหไม่ได้ดูครับดูช็อตนี้อยู่ครับและชาร่าหวดคืนครับบีม1477ยังไงจะสวนไหมเลือดลดไปเยอะนะแล้วยังไงครับน้องชาร่านี่ดุจริงๆมีลูกขอไปเลี้ยงตัวนะน้องชาร่า แหมสำหรับน้องชาร่านี้ไล่กัดครับไล่กัดไล่กัดขาไล่กัดขาและบีม147กระโดดกลับมาหวดแล้วโดนน้องชาร่าเข้าไป1ข้อตอนนี้เลือดอยู่เท่ากันแล้วครับยังหวดกันอยู่ครับยังนัวกันอยู่และอาร์ตมาจากข้างหลังโอ้โหอาร์ตมาจากข้างหลังยังไงอาร์ตจะหลอยอาร์ตจะหลอยข้างหน้าอาร์ตจะหลอยข้างหน้าแล้วมีการเล็งมีการเล็งมีการเล็งเคลี้ยงยังไงไม่เคลี้ยงดีกว่าฮะไม่อยากจะเสียแล้วมาเฟียขับรถชนเลตโต้ออกจากสนามไปครับ โอ้โห แล้วชาร่าหลบเติมเลือดได้ฮะ แล้ววิ่งแล้วครับ ชาร่าเลือกที่จะถอยนะ และบีม1477วิ่งตามครับ โอ้โห ไอ้บีม1477นี่มันดุจริงๆนะ ยังคงวิ่งตามอยู่นะครับยังคงวิ่งตามอยู่นะและชาร่าเลือกที่จะถอยออกไปครับเลือกที่จะเข้าโซน มาดูไอ้ตี้นี้กันบ้างครับมันไม่ยิงใครมันไม่ฟันใครแล้วมันก็ไม่ฆ่าใครไอ้นี่มันคือคนที่แบบจิตใจดีมีมิตรภาพต่อผู้อื่น และน้องเอมขับรถตามมาครับยังไงฮะ ขึ้นมาบนนี้เจอเตวิท เตวิทเห็นข้างหน้าแล้วจะเคลี้ยงกระทะใส่หรือเปล่า แล้วน้องเอมเลือกที่จะขับรถถอยออกไปฮะแล้วเตวิทวิ่งตาม เตวิทวิ่งตามน้องเอมกลับมายังไงจะชนหรือเปล่าแล้วโดดลงครับน้องเอมไล่หวดหรือเปล่าแล้วยังไงครับหวด อ้าว ไม่หวดแต่มึงไปด้วยกันโอ้โห อีหยังวะมันคืออีหยังวะ แล้วน้องมาเฟียหลังจากที่ขับรถชนคนอื่นตายไปแล้วก็มาวิ่งต่อฮะ เอาครับเอ็มหน้าตาดีตอนนี้มันอยู่ในแก๊งอปิดอ30ถุยแล้วยังไงครับมีการเรียกรถถังขึ้นมา แล้วก็หวดกันมาไล่หวดกันแล้วบอแบยังไง มึงจะตีกันไหมเนี่ย โอ้โห นี่มึงไม่ตีกันเหรอ เอาครับมึงจะเล่นยังไงก็ได้นะครับตามใจนะครับและ XXX ขับรถขับมาเฉียวแล้วหลบไปได้ฮะ ยังไงครับเอ็มหน้าตาดีมีการขับรถชนโอ้โหแล้วน้องเอ็มหลบฮะ XXX นี่ไม่ยอมครับวนชนต่อฮะ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะนัวเนียครับหลายคนเหลือเกินบอแบหลบบอแบลงไปหลบสุดท้ายแล้วไปยืนเต้นดูคนอื่นเขาทะเลาะกันครับไอ้นี่มันมีความสุขเวลาคนอื่นเขาทะเลาะกัน และมีการวิ่งไล่หวดกันครับโอ้โหแล้วเอ็มหน้าตาดีโดดตีไปหนึ่งทีแต่ไม่โดนครับเลือกที่จะขึ้นรถแล้วถอยหรือเปล่าฮะ อีตาเท่าเดชวิ่งตามมาครับเจอ RQ อาร์เทน่าจะตีหรือเปล่าจะตีหรือเปล่าตีไหมตีไหมตีหรือเปล่า แล้วง้างอยู่ ละง้างอยู่ เฮ้ย มีคนเลื่อนรถหนึ่งข้อครับสำหรับน้องอาร์ตน้องอาร์ตโดนอีกแล้วบีบตี1 4 7มันดุจริงๆครับแล้วโดนไล่ตีเอาแล้วครับและจีจีตามมาได้ติดครับสองคนนี้ไล่หวดกันน้องอาร์ตเลื่อนรถไปหนึ่งข้อครับและโอ้โหชิคเก้นเก็บเอ็มหน้าตาดีออกไปครับในจังหวะนี้แล้วน้องเอ็มก็โดนชิคเก้นเก็บไปอีกฮะ แม่ดูจริงๆครับสำหรับชิคเก้นเรา โอ้โห แล้วยังไงครับชิคเก้นวิ่งตามเดชครับอีตาเท้าเดชจะยอมจำนนดีๆเปล่าจะยอมจนดีๆเปล่าแล้วชิคเก้นหวดไปหนึ่งที วิ่งอีตาเท้าเดชหนีหนีแล้วกูหลบ อีตาเท้าเดชจะสวนหรือเปล่าครับแล้วชิคเก้นยังไงฮะอาวุธหายอาวุธกูอยู่ไหนกระทะแม่กูเหลืออยู่อันเดียวเดี๋ยวแม่กูด่าเรียกยังไงครับแล้วเตะวิ่งเลื่อนรถไปหนึ่งข้อฮะไม่รู้โดนใครหวดเข้าไปครับ เอาละครับมาเฟียวิ่งไล่บอแบครับแล้วมีการชนกันเกิดขึ้นครับเตวิทบอแบมาเฟียไล่หวดกันแล้วรถเหยียบตายไหมแล้วหลบได้ฮะโอ้โห บอแบเลือกที่จะขึ้นรถครับ และมีการและมาเฟียเก็บอาวุธได้ครับวิ่งไล่ต่อแล้วบอแบเลือกที่จะขับรถหนีน้องมาเฟียไปและเตวิทขับรถคู่ไป RQ Arena น้องอาร์ตเลือดลดไปหนึ่งข้อสำหรับ GG น้องอาร์ตเลือดลดไปหนึ่งข้อครับแล้วหลบเข้าซอกเขาได้ฮะ เอาแล้วมาเฟียหัวเตวิทออกจากสนามไปครับ โอ้น้องมาเฟียนี่ดุจริงๆฮะมีลูกขอไปเลี้ยงตัวเหมือนเดิมนะโอ้แล้วเอ้าน้องอาร์ตวิ่งมายังไงครับวิ่งไม่ดูดาดี วิ่งไม่ดูแหมดูแต้มครับเจอน้องชาสวนไปเลือดลดไปอีกหนึ่งข้อครับ โอ้โหน้องชาไล่หวดน้องชาไล่หวดในจังหวะนี้น้องชาไล่หวดน้องอาร์ตบาดเจ็บน้องชาไล่หวดน้องอาร์ตบาดเจ็บ แกจะหนีจะไปไหนจะยัดเยียดความเป็นเมียให้กับแกน้องชาบอกว่าอาร์ตจงหยุดแล้วมาข่มขืนกลับมาให้ชาข่มขืนแต่ชาเลือกที่จะถอยออกไปครับและอาร์ตหลบ วนออกไปทางขวาครับในขณะที่ blue zone กำลังบีบเข้ามาแล้ว555 CCT มันไม่ออกจากบ้านเลยครับแจ้งว่าอยากจะได้รางวัลนะเลยไม่อยากจะบวกกับใคร RQ Arena ขับรถลุงตู่และในจังหวะนี้ blue zone ค่อยๆ บีบเข้ามานะฮะ กูดยังรออยู่ด้านขวานะครับไม่ขอเข้ามาแจมครับและอาร์ตกระโดดขึ้นรถทันไหมแล้วอาร์ตพลาดโดนรถเหยียบอัพ RQ Arena เหยียบอาร์ตออกจากสนามไปแล้วยังไงมาเฟียจะโดนไหมครับโอ้โหมาเฟียไม่โดนครับแล้วหลบรถลุงตู่ออกไปได้ครับ แม่ ไอคนขับรถนี่ก็น่าจะขัดใจพอสมควรนะรถก็ไม่แรงขับก็ช้าแถมชนใครก็ลำบาก โอ้โหแต่คนอื่นเขาก็ฆ่ามึงไม่ได้มึงก็ฆ่าคนอื่นยากเอาละครับในจังหวะนี้นัวเนียกันไม่หยุดครับและยังไงมาเฟียเลือดลดไป1ข้อแต่ไม่ยอมครับเจอกับ GG GG จะหวดไหมแล้วยังไงมาเฟียฟาดไปแล้วโดนเนาะเอาละครับแล้วเลือดเหลือ1ข้อครับตอนนี้โอ้โหมาเฟียเลือกที่จะถอยครับและ GG พร้อมที่จะถอยเหมือนกันฮะแต่ละคนบาดเจ็บ สาหัส กันพอสมควรครับแล้วกูดเข้ามาถึงเจอกับใครกูดปัดใส่เข้าไปแล้วชิคเก้นหวดกูดยังไงแล้วกูดโดดใส่ชิคเก้นโดนไปแล้วชิคเก้นออกจากสนามไปโดยกูดครับโอ้โห เอาละครับผู้เล่นของเราเหลือ12ท่าน12ชีวิตนะครับและยังเคลียร์คิดสู้กันอยู่อีกหรือเปล่าเมื่อกี้ยังนั่งรถกันมาอยู่ด้วยกันนะครับตอนนี้แตกกันเป็นเสียงๆแล้วครับเรื่องเงินไม่เข้าใครออกใครนะเพื่อนกันก็ทะเลาะกันได้แล้วน้องมาเฟียบาดเจ็บสาหัสและสกายโดน RRQ น้องโมอาน่าโดน RRQ Arena ขับรถทับตายไปอีกแล้วครับ แบนติดพื้นไปเลยฮะ ติดล้อไปเลยครับ ออโต้โมดิฟายสบายเบือสะดือโบครับและ โอ้โหเอาละครับบอแบโดนไล่หัวจากออโต้แล้วออโต้ไล่หัวจากบอแบบอแบโดนหลบครับบอแบบาดเจ็บสาหัสครับแล้วออโต้ไม่ปล่อยฮะแจ้งว่ากัดไม่ปล่อยครับออโต้ไล่หัวครับแล้วบอแบออกจากสนามไปโดยออโต้ครับ โอ้โหคมจริงๆครับสำหรับกระทะในชุดนี้แล้วยังไงครับ555 4 4 4ยังจะยังไงก็หวดไหมแล้วใส่กันต่อครับออโต้บอกไม่หวั่นเมื่อกี้จัดไปไม่หวั่นเก็บไปหนึ่งแล้วยังไม่หวั่นออโต้โดนสวนกลับมาเลือดลดไปหนึ่งข้อแล้วสวนกลับ554 4ได้อีกหนึ่งข้อครับ ออโต้ไม่หวั่นครับจะเข้ามาอีกเหรอยังไงจีจีจะแจมจีจีแจมแล้วหวดออโต้เลือดลดไปอีกออโต้ไม่ไหวครับอีตาเท้าเดชโดนบีม41477หวดออกจากสนามไปฮะและในจังหวะนี้บีม147ยังหวดต่อครับเอ็กเอ็กเอ็กไล่หวดออโต้อยู่แล้วออโต้วิ่งวนเพื่อที่หาจะเติมเลือดและจีจีไม่ยอมปล่อยครับจีจีไม่ยอมปล่อยครับออโต้วิ่งวนรอบต้นไม้วิ่งวนต้นไม้3รอบแล้วเอ็กเอ็กหวดบีมออกจากสนามไปมึงหวดตรงไหนวะหากูหาไม่เจอ RQ อาเทนาก็ป่วนพอสมควรครับไม่ยอมลงจากรถเลยขับรถวนเหยียบชาวบ้านเขาไปทั่วแล้วแต่ตัวเองไม่ยอมลงครับ น้ำมันก็ไม่หมดสักทีนะในจังหวะนี้ออโต้หลบเติมเลือดได้หรือเปล่าโอ้โหในจังหวะที่ออโต้เติมเลือดจีจีวิ่งเข้ามาฟาดเข้าหัวและออโต้ออกจากสนามไปฮะโอ้โหเกือบเท่แล้วครับออโต้ตอนนี้เก็บเขาไป1ศพ ตอนนี้น้องมาเฟีย505 5 CC RQ อาเทนากูดและ เบียร์ XOGG ครับตอนนี้ผู้เล่นเหลืออยู่ ค่อนข้างที่จะน้อยพอสมควรครับเอาละเหลือ6ท่านเท่านั้นใครจะตัดสินใจทำยังไงต่อไปครับ RQ Arena ไม่ขอลงจากรถนะแจ้งว่าถ้าไม่ลงนี่คือชนะชัวร์นะแต่ถ้าโซนมามึงก็ขับต่อไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะรถมันต้องติดหินนะ เอาละแต่ละคนครับเลือกที่จะหลบแล้วมาเฟียไล่หวด XX ยังไงยังไงจะเอาหรือเปล่า XX ไม่ยอมครับมาเฟียมาก็มาดิครับก็มาดิครับก็หวดดิครับก็มาดิครับ XXX ไล่หวดมาเฟียมาเฟียวิ่งวนรอบหินแล้วกลับมาสวนแล้วมาเฟียเจ็บไปอีกหนึ่งข้อครับโอ้โห XX หวดไปครับแล้วมาเฟียออกจากสนามไปโดย XXX นะครับโอ้ score kill ตอนนี้ครับ GG กับ RQ Arena สูสีกันเลยครับแล้วกูดเลือกที่จะโดดมาหวดแล้วครับในจังหวะนัวเนียนี้ RQ Arena รถก็ช้าถอยก็ยากเดินหน้าก็ยากมึงยังจะขับอีกเอาไม่ออกก็เรื่องของมึงข้างนอกเขานัวกันอยู่ครับในจังหวะนี้กูดเลือกที่จะหลบอยู่หลังหินและ55 CC ยังไง เอ็กเลือกที่จะหลบดีกว่าให้นะก็หัวกันแล้ว55 CC ไปแล้วไปกวนมึงจะเอาไหมมึงจะเอาไหมมึงเอาบอมึงเอาว่าสั้นบ่เอาบ่เอาแล้วถอยมาฮะไอ้ยี่นี่ก็ไม่ลงจากรถน้ำมันมึงมีขนาดไหนวะแล้วยังไงครับแล้วจังหวะนี้หวดครับกูไอ้กูโดนไปสองทีครับเข้าไปหนึ่งข้อเอ็กไอ้หวดไอ้นี่ไล่ยิงไอ้นี่ไล่ทับไอ้นี่ไล่หวดไอ้นี่วิ่งหนีไอ้นี่ไล่ทับไอ้นี่ไล่หวดไอ้นี่แจมไอ้จีจีเข้ามาแจมครับโอ้โหแล้วกูดหลบฉีกซ้ายออกไปและ55 CC เป็นเป้าหมายต่อไปของ XX แล้วไล่หวดไปฮะ55 CC จะสู้หรือเปล่าแล้วโดนไปอีกหนึ่งข้อครับสำหรับ55 CC โอ้โหแล้วมันเอารถเหยียบเขาไปอีกแล้ว ล่าสุดขับรถออกจากห้องไปครับแล้วฮะ XXX หลบได้ครับโอ้โหแล้วเลือดลดแรงมากครับ ในจังหวะนี้เลือดลดแรงมากครับCC พันยาครับและ RQ Arena ยังอยู่บนรถนะฮะ แล้วกูดวิ่งวนออกนอกสนามไปแล้วกลับมา ในจังหวะที่ blue zone กำลังบีบเข้ามาในที่พื้นที่ที่คับแคบพอสมควรครับแต่ละคนแต่ละ คนแต่ละที่ก็เลือกเอาแล้วกูดออกจากสนามไปโดย XXX ครับสองคนนี้ยังไล่หวดกันอยู่ฮะสองคนนี้ยังไล่หวดกันอยู่แล้วยังไงครับวงบีบมาแล้ววงบีบมาแล้ว55 CC ยังยื้อชีวิตไว้ได้หรือเปล่า RQ Arena ยังป่วนอยู่ครับไม่ยอมลงจากรถขับรถวนไปวนมากั้นชาวบ้านเขาให้เขาได้หลบกันแล้วยังไงครับในจังหวะนี้แต่ละคนมียากันแค่ไหนแต่ละคนมียากันแค่ไหนกระโดดขึ้นรถไหมแล้วยังไงขึ้นไหมแต่ละคนฮึบบีบมาแล้วและ55 CC เลือกที่จะดึงยาครับ RQ Arena มึงมียากับเขาหรือเปล่าแล้วยังไงครับ RQ Arena สวน โอ้โห ชนะอย่างเฮี้ยเลยครับบอกตามตรงว่ามึงชนะได้เฮี้ยมาก RQ Arena 1ครับ